ครับ
อ้า
วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับ เราวันนี้เราจะมาทำการแข่งรถกันนะครับตอนนี้น้องภูมิมีรถมาทั้งหมดกี่คันโอ้โหเป็นสิบอ่ะลองนับดีกว่าไหมว่ากี่คันนะฮะอ่าเราลองมานับกันนะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบ
เก้า สิบสิบคันพอดีนะครับโอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินมาพอดีเลยนู่นโอ้โห
ที่เราขึ้นเลยอ่ะ
เครื่องบินโอ้โห อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำการแข่งรถสไลเดอร์กันนี่นะโดยเราจะทำการปล่อยรถนะนี่เลยแล้วก็ปล่อยตามทางลงที่บ้านเราเลยนะแล้วเรามาดูว่าคันไหนจะไปได้ไกลที่สุดใช่ไหมน้องภูมิ
คันนี้
น้องภูมิคิดว่าคันใหญ่จะไปได้แรงที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยทีละคันนะ แล้วคันไหนจะไปได้ใกล้ที่สุดคันไหนจะไม่แรงเลย
คันนี้แน่นอน
คันนี้แน่นอนนะคันเล็กรถโรงเรียนเนี่ยนะคิดว่าไม่แรงนะฮะอ่ะโอเคนั้นเราเริ่มปล่อยทีละคันเลยครับน้องภูมิมา
เอาเอารถคันนี้ก่อน
โอเคน้องภูมิเรียงไว้สวยแล้วนะฮะมาดูนะฮะคันแรกรถโค้กไปแล้วครับโอ้โห คันนี้ตกก่อนเลยอ่ะไปไม่ถึงฝั่งเลยอ่ะอ่ะคันต่อไปครับ มาดูคันต่อไปนะครับ คันต่อไปเป็นไงครับผมคันต่อไปไม่ไปเลยน้องภูมิ มันหนักไดโนเสาร์ไอ้คันนี้มันมีไดโนเสาร์ด้วยไง
เอาออกเลย
อ่ะออกจากการแข่งขันไปครับผม อ่าคันต่อไปครับ คันต่อไปเป็นรถบรรทุกรถนะครับไปแล้วอุ้ยแรงเหมือนกันนี่โอ้โห เอาเดี๋ยวคันนี้ล้อไม่ครบนี่เอาน้องภูมิปล่อยรถฟาร์มมาคันนึงรถฟาร์มได้แค่นั้นนะคะ นี่ อ่าตอนนี้คันนี้นำอยู่นะ อ่ารถฟาร์มหมดหมดแล้ว รถฟาร์มไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะฮะ อ่าไปปล่อยคันต่อไปมาเลยครับผมคันนี้รถบรรทุกรถนะครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ คันนี้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่าต่อไปรถเกตรถตักนะครับว้าย อยู่แค่นั้นเองนะอ่ะ นี่รถโค้งอีกคันเฮ้ยแรงแรงคันนี้แรงครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อต้องเอาสองคันนี้ออกก่อนเพราะว่ามันจะขวางทางคันอื่น อ่าตอนนี้มากองอยู่อย่างนี้โอเคต่อไปเป็นรถอะไรครับ เครื่องบิน ไปแล้วเครื่องบินโอ้เครื่องบินเกือบคว่ำเลยครับผม ต่อไปรถอะไรครับ รถโรงเรียนรถโรงเรียนไม่ไปเลยเหรอ อ้าวไม่ไปเลยมาดูคันสุดท้ายแล้วกันว่าแรงขนาดไหนรถที่น้องภูมิเชียร์นะครับคันนี้นะครับ ไปแล้วครับผมโอ้ โห น้องภูมิสรุปคันนี้ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะโอ้โหน้องภูมิทายถูกนะฮะแล้วก็นี่มาคากันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับโอ้โห โอเคครับน้องภูมิทายถูกด้วยเย้
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats.